สวัสดีสมาชิกนะครับผม มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับลาวพัฒนานะครับ ประจำวันพุธนะครับ สิบเจ็ด กันยายนนะครับ สรุปผลก่อนนะครับผมนะครับสำหรับลาวพัฒนาในรอบที่ผ่านมาเนาะนะครับ สรุปผลนะครับ ผลในรอบที่ผ่านมานะครับสำหรับพัฒนานะครับ วันที่สิบห้าเนาะ นะครับวันที่สิบห้าที่ผ่านมานะครับอ่าสองหกหกแปดสองแปดเนาะ หกนะครับ อ่า หกแปดนะครับสอง แล้วก็ แปดนะครับสำหรับในรอบที่ผ่านมาหกแปดสองแปดนะครับสำหรับพัฒนาในรอบที่ผ่านมานะครับบ่าวที่สวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับลาวพัฒนานะครับประจำวันพุธที่ สิบเจ็ดนะครับกันยายนหกแปดทางช่องบ่าวทีพารวยนะครับผมเนาะ ตามกันต่อกับแนวทางลาวพัฒนาผมเนี่ยมาชิกนะครับก่อนอื่นบ่าวทีขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิก เอฟ ซี ครับประจำเราขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับผมมาเจอกันอีกแล้วสำหรับแนวทางลาวพัฒนาผมประจำวันพุธที่สิบเจ็ดเลยนะสมาชิกนะครับแป๊บเดียวเลยครึ่งเดือนละสำหรับเดือนกันยายนในสมาชิกนะครับผมเนาะนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาผมช่วงนี้ก็ยังถือว่านะครับเดินดีอยู่นะนะครับสำหรับในตัวเด่นเนาะก็ยัง ได้ลุ้นกันทุกครั้งนะครับสำหรับรอบนี้ก็คัดเน้นคือเก่านะเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับกดการแจ้งเตือนไปด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆสมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทาง จากบ่าวทีทุกๆแนวทางถือว่าคัดเน้นหมดสำหรับสูตรแนวทางในมาชิกนะครับเนาะนะครับนิดหนึ่งในมาชิกนะครับเนาะนะครับ ก็นั่งลุ้นกับพี่มาชิกนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะนะครับรัฐบาลไทยนะมาชิกนะครับสำหรับในรอบวันที่สิบหกที่ผ่านมามาในตัวเน้นเลยห้าแปดนะครับโอ้โหเน้นโอ้โหในตัวเน้นเลยนะนะครับเน้นตรงเลยสำหรับห้าแปดนะห้ากับหกก็ถือว่าเด้งสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็โอ้โหแนวทางในทูปตะไคร่นะครับก็โอ้โหนะครับไม่ทำให้ผิดหวังนะครับมีพลังจริงๆสำหรับแนวทางในทูปตะไคร่ทั้งพัฒนานะพัฒนาก็ แปดหกสองแปดนะครับเออแล้วก็รัฐบาลไทยก็ หกสี่นะครับแต่ว่าเลขทูปเนี่ยเก้าหกสี่นะครับโอ้โหรัฐบาลไทยหกสี่หก นะครับโอ้ขนลุกเลยผมเนี่ยนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะนะครับเอาถือว่าตะข่ายมีพลังในมาชิกทั้งพัฒนาและก็แนวทางรัฐบาลไทยนะครับผมนี่ขนลุกเลยนะครับสำหรับ บารมีตะไคร่นะครับผมสาธุนะครับผมสำหรับรัฐบาล ลาวพัฒนาในรอบนี้ก็คัดเน้นเหมือนเดิมสมาชิกนะครับสำหรับในทางที่ทูปผมก็จะจุดเหมือนเดิมสลับในรอบวันพุธที่สิบเจ็ดนะถ้าเกิดที่ชอบก็อย่าลืม ไปขอพรตะไคร่เพื่อตะไคร่หนุนโชคหนุนดวงเนี่ยมาชิกช่วงนี้ตะไคร่มีพลังนะครับแล้วก็ผมก็จะมีไลฟ์ทักทายนะสิบแปดนาฬิกานะครับสลับขบวนด่วนอ่าลาวพัฒนาถือว่าเดินดีนะครับห้าหกรอบละสลับในทางสายด่วนนะครับเดี๋ยวมาสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรสายสมาชิกที่มาติดตามใหม่เนาะนะครับไม่เข้าใจอย่างไรไม่ชัดเจนอย่างไรนะนะครับในการอธิบายแนวทางนี้สมาชิกก็สามารถที่พิมพ์อ่าพิมพ์ข้อความใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็นะครับอย่าลืมนะครับทักทายด้วยนะสมาชิกนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะนะครับผมอ่ะนะไปสู่เป็นอานะสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดเนาะนะครับมาดูสรุปผลในรอบที่ผ่านมาเลยสำหรับลาวพัฒนาผมนะครับอ่ะมาดูในรอบที่ผ่านมาเลยสลับลาวพัฒนาผมนะนะครับอันนี้คือลาวพัฒนาผมในรอบที่ผ่านมานะสลับในทางสูตรช่วงนี้นะครับ นะครับมาในตัวเด่นเนี่ยมาชิกนะมาในตัวเด่นนะครับนะครับว่าถามว่าจับคู่นี่ นะครับลงไม่ยังไม่ลงสำหรับในทางจับคู่นะนะครับนะครับแต่ว่าในตัวเด่นนี่ถือว่าติดมาทุกครั้งเลยนะครับเมื่อวันที่สิบห้านะเดือนกันยายนนะครับผมเด่นหกกับเจ็ด เจ็ดกับหกเนาะนะครับเด่นหกกับเจ็ด เจ็ดกับหกเนี่ยมาเช็คนะครับเนาะนะครับสรุปผลที่เขาประกาศนะนะครับลาวพัฒนานะหกที่นั่งเนี่ยนะครับสองหก หกแปด สองแปด สองหก หกแปด สองแปดนะครับผมนะครับผมเด่นหกกับเจ็ดนะครับนะครับเด่นหกกับเจ็ดเนี่ยนะครับผมไปเน้นนะครับตัวเด่นไม่ลงนะครับขออภัยนำมาในตัวรองเนี่ยมาเช็คสลับในรอบที่ผ่านมานะครับนะครับเออผมเน้นที่เจ็ดนะครับแต่เข้ามาที่หกนะครับสำหรับรอบที่ผ่านมานะครับหกมีตัวไหนมั่งนะครับหก สอง หก สาม หก สี่นะครับในสูตรนี้ไปไม่ถึงในมาเช็คอันนี้เข้ามาหก แปดเนาะนะครับแต่ว่าหก สองนี่เป็นแนวทางบ้านไปนะครับหก สองมาอยู่นะแต่ว่าเป็นแนวทางบ้านไปนะครับ อ่าสอง สองสามรอบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมเน้นนะครับตัวเด่นเนี่ยไม่ค่อยลงนะจะมาในตัวรองนะนะครับผมอ่ะนะครับ หกสองในทางบ้านนะอันนี้คือในทางบ้านขีดในทางบ้านก่อนหกสองสองหกเนาะ นะครับเออหกสอง สองหกหกแปดสองแปดนะครับสองหกหกแปดสองแปดอ่านขีดเขียวก่อนนะแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะนะครับถ้ามาในชุดหกที่นั่งนี่ถ้าจับคู่เข้าเนี่ยผมก็จะขีดเขียวไว้ก่อนนะเออนะครับอันนี้เป็นในทางบ้านไป นะครับ นะครับแล้วก็หกแปดสองแปดนะครับผมหกแปดสองแปดนะหกลงเนาะนะครับสลับเด่นหกนะนะครับติ๊กไว้ก่อนครับติ๊กไว้ก่อนอ่าเด่นหกเนาะ อ่า มาชุดนี้นะครับ นะครับแต่ว่า ตัวเด่นไม่ลงนะครับตัวเด่นไม่มานะเจ็ดเนาะมาหกลงเนาะนะครับผม เจาะไม่เข้าเนาะนะครับแล้วก็กลางวันลงไหมยังไม่ลงลงตัวสามเจ็ด เก้าไม่ลงในรอบอาจารย์โอ้โหอาจารย์ก่อนเนี่ยมาสามเจ็ดสลับจานนี้ไม่ลงสลับเป็นกลางวันอ่ะมาดูสายด่วนนะนะครับ นะครับสายด่วนในรอบที่ผ่านมาสายด่วนถือว่าเดินดีนะช่วงนี้นะครับขอย้ำสายด่วนถือว่าเดินดีนะครับ กับรอบนี้มารอบที่หกนะสำหรับในทางสายด่วนนะครับสำหรับสายนักบินนี่แหละนะครับสำหรับ สายด่วนเนี่ยผมจะให้ สามมีนั่งสองแถวนะนะครับสามมีนั่งสองแถวนะครับเอ่อสามเจ็ดสี่แล้วก็แปดหกสองนะครับเอ่อนะครับ เหมาะที่สุดสำหรับสายนั่งบินนะจับสลับข้ามฝั่งเนี่ยนะครับจะมีโอกาสสลับในทางสายด่วนเนาะนะครับเออถ้าจับ สองที่นั่งเนี่ยข้ามฝั่งสองที่นั่งจะมีโอกาสเลือกสลับสายนั่งบินนั่นแหละผมก็จะอธิบายอยู่ตลอดนะนะครับสลับในรอบที่ผ่านมานะครับในรอบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมเน้นที่เจ็ด เจ็ดไม่ลงแถวนี้นะครับเออนะครับแต่ว่านะครับที่มาชิก เอฟ ซี ขาประจำผมเนี่ยนะครับเวลาผมไลฟ์เนี่ยนะครับจะรู้เลยว่าผมพยายาม อธิบายให้เข้าใจว่านะครับ สองรอบที่ผ่านมานะสองรอบที่ผ่านมามันจะมาในตัวรองนะครับสองรอบที่ผ่านมามันจะมาในตัวรองนะครับสำหรับแนวทางผมนะสำหรับเราพัฒนาสมาชิกนะครับผมเน้นตัวหนึ่ง มันก็จะไปออกตัวหนึ่งนั่นแหละนะครับผมเน้นตัวเด่นไปออกตัวรองสองรอบที่ผ่านมาผมจะอธิบาย นะครับหน้าไลฟ์ผมนะนะครับผมนะครับเอออย่างรอบที่แล้วก็ผมก็รอบที่ผ่านมาผมก็เน้นที่เจ็ดนะครับผมแต่ที่สมาชิกนะครับถ้า ดูในทางสูตรผมแล้วเนี่ยนะครับผมเน้นตัวหนึ่งมันก็จะบอกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็จะมาในตัวรองก็จะมาแถวล่างนี้นะครับเออนะครับเวลาผม นะครับไลฟ์สายด่วนผมจะให้ดูด้วยนะครับเออนะครับเออผมจะให้ดูสองรอบที่ผ่านมานี่นะครับเวลาผมไลฟ์หน้าไลฟ์เนาะนะครับเออหน้าไลฟ์ผมจะอธิบายอย่างนี้เนาะนะครับว่า ใน สองรอบที่ผ่านมานะครับให้ดูนิดหนึ่งนะมาชิกใจร่มๆนะนะครับผมอันนี้คือในรอบวันที่สิบสองเนาะรอบวันที่สิบสองเนี่ยนะครับผมเน้นที่เก้านะครับแต่เข้ามาที่หนึ่ง นะครับมาในตัวรองเหมือนกันนะครับแต่เข้ามาศูนย์ หนึ่งนี่สายด่วนศูนย์ หนึ่งนะครับเออนะครับศูนย์ หนึ่งช่วงนี้เนาะนะครับแถวล่างนะนะครับเพราะว่าผมเน้นที่เก้าเนาะแต่แถวบนนี่ไม่ลงนะครับผมนะครับแล้วก็ ในวันที่ นะครับอีกรอบหนึ่งนะค่อยๆอธิบายเนาะนะครับในรอบวันที่สิบ นะครับในรอบวันที่สิบนะ เออในรอบวันที่สิบนะครับอ่าผมเน้นที่แปด แต่เข้ามาที่เจ็ดมาในตัวรองเหมือนกันแต่เจาะไม่เข้าแต่ว่าสายด่วนเนี่ยนะครับผมอธิบายเหมือนกันว่านะครับ เน้นแปดนี่แถวนี้ไม่ลงแต่มาแถวล่างนะครับก็มาเจ็ด หนึ่งนะครับเออหนึ่งเจ็ดเนาะนะครับเออนั่นแหละนะครับผมอธิบายอย่างนี้เวลาผมไลฟ์สายด่วนนะผมจะอธิบายว่าสองรอบที่ผ่านมามันมาในตัวรองแล้วก็ สายด่วนมันก็มาแถวล่างนะครับเห็นไหมเออสายด่วนมันก็มาแถวล่าง นะครับ ในวันที่ สิบเนาะวันที่เจ็ดมันก็มาเจ็ด หนึ่งแถวล่างเนาะแล้วก็วันที่ อ่า สิบสอง นะครับ ผมเน้นที่เก้ามันก็มาตัวหนึ่งแถวอ่าในตัวรองเหมือนกันแล้วก็มาศูนย์ หนึ่งแถวล่างนี่ครับเออหน้าไลฟ์ผมก็จะอธิบาย ให้ดูอย่างนี้เลยว่า นะครับมันจะมาในตัวรองครับผมเน้นตัวหนึ่งช่วงนี้นะสำหรับทางสายด่วนมันก็ชอบมาแถวล่างด้วยนะครับเดี๋ยวมันก็ชอบมาแถวล่างด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูรอบนี้กันนะครับผมในรอบนี้ก็มาแถวล่างเหมือนกันนะครับมาในตัวรองเหมือนกันเห็นไหมนะครับผมนะครับผมเน้นที่เจ็ด แต่มาหกนะครับมันจะมาแถวล่างนะครับแถวล่างในรอบผ่านมาเทว่าเด้งเลยนะครับเนาะนะครับอ่าหกแปดสองแปดนี่นะครับ แปดหกสองแปดมาอยู่แถวล่างด้วยนะครับสามรอบแล้วนะที่มันมามาลงแถวล่างนะครับสำหรับแนวทาง สายด่วนพัฒนาเห็นว่าเดินดีนะครับหกรอบเลยนะรวมกับรอบนี้เป็นหกรอบแล้วสลับ แนวทางสายด่วนนะที่มันเข้าสองที่นั่งนะครับถ้าเกิดชื่นชอบก็ตามต่อในรอบวันพุธนะนะครับก็จะคัดเน้นให้คือเก่าสำหรับแนวทางสายด่วนลาวพัฒนาผมเนาะนะครับก็ถือว่าทำเต็มที่ละสายแนวทางสูตรนะครับผม แนวทางสูตรมาในตัวเด่นนะนะครับแต่ว่าในรอบนี้มาแนวทางบ้านด้วยนะครับสองหกสองนะครับก็ทำเต็มที่และสำหรับในชุดเจาะนะนะครับขอไปในชุดเจาะนี้ด้วยสีนั่งนะไม่ลงแต่ว่ามันมาในตัวเด่นเนาะกลางวันไม่ลงนะครับเอ้านะครับโอเคนะครับน่าจะเข้าใจนะสำหรับในการอธิบายอาจจะ ยาวนิดหนึ่งนะครับพยายามอธิบายให้เข้าใจว่าเป็นอย่างไรเนาะสำหรับรอบนี้ตามกันต่อนะสำหรับ แนวทางลาวพัฒนาผมแต่ว่าในเลขทูบนะเลขทูบนี่มาหมดเลยนะหกแปดสองแปดนะที่มาเช็คเลขทูบตะไคร่เนี่ยนะครับหกแปดสองแปดนี่มาหมดเลยนะครับสำหรับในรอบที่ผ่านมาตะไคร่มีพลังมากเลยนะครับสำหรับลาวพัฒนาอ่ะนะครับ โอเคนะครับอธิบายเข้าใจละนะครับสำหรับรอบนี้ก็ตามมาต่อสำหรับลาวพัฒนาผมประจำวัน พุธนะครับที่สิบเจ็ดเนาะนะครับผมลาวพัฒนานะครับ ลาว นาวันที่ สิบเจ็ดเนาะ เจ็ดทับ เก้าทับหกแปดเนาะนะครับยังไงขอให้มาในชุดเจาะสลับในรอบนี้นะก็คัดเน้นคือเก่าเนี่ยมาชิคชอบแค่ไว้จดไว้นะนะครับ เออนะขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากเฮมาชิคด้วยนะครับผมเนาะนะ วิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นนะสำหรับสายออกกำลังกายเนาะมาดูในตัวเด่นนะสำหรับ ในรอบนี้นะครับผม เด่นนะผมเด่นนี่นะสำหรับรอบนี้นะครับ ศูนย์ หนึ่งนะนะครับศูนย์กับหนึ่งนะครับนะครับศูนย์หนึ่งเลย ต่ำมากเลยนะครับอ่าบางทีเข้ามาเป็นคู่นะนะครับสำหรับในตัวเด่นนะครับวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นเนาะสำหรับสายออกกำลังกายนะครับผมถ้าจับคู่กับศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะนะครับอ่ะนะครับแล้วก็ตามด้วยสองตัวเด่นเด่นสองตัวนะครับผม สอง ตัวเด่นเนาะ สองตัวเด่นเด่นสองตัวนะครับเด่นศูนย์นะ อ่า ศูนย์สาม ศูนย์สี่นะ ศูนย์ห้าครับเด่นศูนย์ และเด่นหนึ่งอ่ะ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะนะครับเบิ้ลนะ ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งนะสำหรับในทางเบิ้ลนะครับอ่ายังไว้ใจไม่ได้สำหรับในทางเบิ้ลเนาะนะครับอ่ะนะครับ หยิบกระสีแดงก่อนนะครับใจร่มๆนะนะครับผมเนาะ อ่ะนะครับมาดูในตัวเน้นนะครับมาดูในตัวเน้นเนาะนะครับผมนะครับสำหรับตัวเด่นหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะนะครับบางทีเข้ามาเป็นคู่นะเห็นมาเช็คนะครับเนาะ เด่นศูนย์ก็จะมีศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะสำหรับเด่นศูนย์นะ เด่นศูนย์ผมเน้นนะครับ ศูนย์สี่สี่ศูนย์นะครับเดินทางไปอย่าลืมมันทางกลับเนาะแล้วก็เด่นเด่นหนึ่งอะนะครับผมเด่นหนึ่งก็จะมีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะเห็นมาเช็คนะครับผมเน้นนะครับ หนึ่งแปดแปดหนึ่งเห็นมาเช็คนะครับเนาะเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับคือกันนะครับช่วงนี้ระวังกระดกหัวหน่อยเนาะ เออนะช่วงเดียวหนึ่งหกหนึ่งเก้าเนาะนะครับเบิ้ลนะศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสำหรับแนวทางเบิ้ลนะครับผมอ่ะนะครับแคปเลยนะครับสำหรับในชุดจับคู่เด่นสองตัวเนาะสำหรับสาย อ่ากระดกหัวก็ดูแล้วกันนะหกกับเก้าเนาะนะครับเออนะครับ อันนี้มาในตัวรองนะผมอ่าเลยกระดกหัวแต่ว่าตัวนี้ไม่มีหกกับเก้าเนาะนะครับเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับในมาเช็คนะครับผมทุกตัวเลขถือว่าคัดหมดแล้วนะครับเบิ้ลก็ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งนะสำหรับนะครับเบิ้ลอ่ะนะครับแคปเลยสำหรับชุดจับคู่เด่นสองตัวแล้วก็ตามด้วยสามตัวเด่นเด่นสามตัวนะครับผม สามตัวเด่นเนาะ สาม ตัวเด่น นะครับสามตัวเด่นเด่นสามตัวนะครับ สามศูนย์สี่นะ แล้วก็ หกหนึ่งเจ็ดนะแล้วก็ เจ็ดหนึ่ง แปดนะสลับในชุดสามไม่นั่งกับสามชุด อีกคือเก่านะครับผมนะครับ อ่ะเขียนการแสดงก่อนนะครับผม ยังไงขอให้เดินดีนะนะครับสลับในรอบนี้ให้มาเช็คนะครับผม อันนี้จะไปเขียนเด่นกลางวันนะนะครับในรอบวันพุธ วันจันทร์ที่ผ่านมาไม่ลงจันทร์ก่อนมาสามเจ็ดเลยอ่ะเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งนะนะครับสลับแนวทาง ลาวพัฒนาผมประจำวันพุธนะครับที่ อ่า สิบเจ็ดนะครับกันยายนหกแปดเนาะศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะสลับในตัวเด่นวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายเนาะจับคู่ก็ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นี่แหละนะครับผมสลับเด่นตัวเดียวเดี๋ยวผมมาเน้นเวลาผมไลฟ์ขบวนด่วนสิบแปดนาฬิกาเนาะนะครับเออผมสายด่วนนั่นแหละศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะเด่นศูนย์ผมเน้นศูนย์สี่นะครับผมเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับแล้วก็เด่นหนึ่งอ่ะนับหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะผมเน้นที่หนึ่งแปดนะครับสำหรับเด่นหนึ่งนะครับก็เราเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับคือกันนะครับช่วงนี้ระวังกระดกหัวหน่อยหนึ่งหกหนึ่งเก้าเนาะศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งนะสลับแนวทางเบิ้ลยังไว้ใจเบิ้ลไม่ได้นะครับผมแคปเลยนะสลับไปชุดจับคู่เด่นสองตัวและสามตัวเด่นก็มีสามศูนย์สี่ หกหนึ่งเจ็ดแล้วก็เจ็ดหนึ่งแปดนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางลาวพัฒนาผมประจำวันพุธที่สิบเจ็ดนะนะครับกันยายนหกแปดนะครับก็คาดแล้วนะครับผมเนาะนะครับเออยังไงขอเป็นวันดีๆยังไงขอให้สูตรเดินดีสำหรับในรอบนี้นะครับมาตัวเดียวไม่พอนะนะครับเออต้องมาเป็นคู่หรือไม่ก็มาสามมีนั่งเลยนะครับสำหรับในทางสูตรจะได้จะดีมากเลยใช่ไหมนะครับผมอ่ะนะครับขอให้มาสองที่นั่งสามมีนั่งแล้วกันนะครับสำหรับในรอบนี้นะนะครับอันนี้จะไปเขียนเด่นกำลังวันเนี่ยมาเช็คเวลาผมไล่ทักทายหน้าไลฟ์นะนะครับสิบแปดนาฬิกา เป็นต้นไปเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับสำหรับเด่นกำลังวันนะครับ พร้อมขบวนด่วนด้วยในมาชิกนะเนาะนะครับอ่ะอย่าลืมนะชื่นชอบในทางคู่มงคลกุมารไข่นะครับอย่าลืมไปขอพรตะไคร่ตะไคร่มีพลังสำหรับลาวพัฒนาช่วงนี้เนาะนะครับเพื่อตะไคร่หนุนโชคหนุนดวงในมาชิกนะครับผมเนาะสิบแปดนาฬิกาผมไลฟ์ทักทายมาชิกนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆนะครับ ขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากมาชิกขอบคุณทุกๆการติดตามจากพี่มาชิกที่มาติดตามใหม่ไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับอธิบายไม่ชัดเจนอย่างไรไม่เข้าใจอย่างไรพี่มาชิกนะคอมเมนต์ใต้คลิปไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบเนาะนะครับผมอ่ะนะครับ ครับโชคดีเป็นของทุกคนนะครับไว้เจอกับผมคลิปต่อไปโชคดีเป็นของทุกคนสวัสดีนะครับ